สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับ วันนี้นั้นอยู่ในส่วนของการเฉลยเรื่องของร้อยละและเปอร์เซ็นต์มาฝากกันครับ พี่ๆน้องๆหลายๆคนก็ request กันเข้ามาหลังไมค์นะครับว่าอยากจะให้คณิตสกิดต่อมนั้นได้อธิบายหรือเฉลยข้อสอบนะครับที่เกี่ยวข้องกับแนวภาคกเยอะๆแบบนี้นะครับเพื่อจะได้มีคลังข้อสอบเยอะๆไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับได้ลองมาศึกษายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนที่จะไปรับชมกันเลยนะครับ สำหรับข้อนี้ครับโจทย์นี้เป็นโจทย์แนวคลาสสิกของเรื่องร้อยละและเปอร์เซ็นต์เลยนะครับให้เรามาพิจารณาร่วมกัน โจทย์บอกว่าข้อนี้นั้นบอกว่าห้องเรียนนะครับมีนักเรียนหญิงเนี่ยอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสอง คน ซึ่ง ยี่สิบสอง คนนี้คิดเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดเลย โจทย์ถามว่าในห้องนี้นะครับจะมีนักเรียนชายทั้งหมดกี่คน แน่นอนว่าข้อนี้ก็จะต้องเริ่มจากการวิเคราะห์นะครับตัวเลข เพศของเรานะครับหรือนักเรียนของเราที่นี้ก็จะหมายถึงจำนวนนักเรียนหญิงกับจำนวนนักเรียนชายเพียงแค่สองเพศนะครับซึ่งแสดงว่าตัวนี้นะครับถ้านักเรียนชายของเรา นะครับก็จะต้องพิจารณาจากตัวเปอร์เซ็นต์แน่นอนว่าถ้าเป็นหญิง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเราจะต้องรู้ด้วยนะครับเทคนิคหรือวิธีการของเราเลยว่า ตัวผู้ชายก็จะต้องมีแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอ่าแล้วเราค่อยมาพิจารณากันต่อว่าเราจะมีวิธีการพิจารณาคำตอบอย่างไรนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปดูเฉลยคำตอบนี้พร้อมๆกันเลยครับ อ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับข้อนี้นั้นขออนุญาตคุณครูทุกท่านได้วาดรูปสวยๆไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่า <laughs> ให้คุณครูทุกท่านได้ดูด้วยนะครับเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถหรืออาจจะทำให้ดูงานมันดูมีศิลปะดูมีคุณค่ายิ่งขึ้นเนาะข้อนี้นะครับเอาง่ายๆเลยว่าอย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกก็คือนักเรียนหญิงที่มี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าถ้านักเรียนชายอยากจะรวมให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มถ้วนเลยก็ต้องมีแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองจากนั้นข้อนี้นะครับผมเลือกใช้วิธีการเทียบบัญญัติยางให้คุณครูเห็นอย่างง่ายเลยจะเห็นว่าข้อนี้วิธีการเทียบบัญญัติยางก็คือเอานักเรียนหญิงที่เป็นตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ มาพิจารณาแล้วก็แปลความออกมาเป็นตัวจำนวนคนเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องการนะครับคำตอบสุดท้ายก็คือจำนวนคนนั่นเอง ข้อนี้ครับวิธีการก็คือนักเรียนหญิง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะคิดเป็น ยี่สิบสอง คน เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนชาย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะจะคิดเป็นกี่คนตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็เราจะใช้การคูณไขว้ นะครับคูณไขว้ออกมาแบบนี้นั่นแปลว่า สี่สิบห้า ก็จะไปคูณอยู่กับ ยี่สิบสอง แล้ว ห้าสิบห้า ก็จะหารเป็นตัวหารแบบนี้นะครับถามว่าเปอร์เซ็นต์ไม่เปลี่ยนให้เป็นตัวเลข หนึ่งร้อยเหรอครูแป๊บที่เป็นตัวหารจะเห็นว่านะครับเราต่างมีทั้ง สี่สิบห้า กับ ห้าสิบห้า อยู่ทั้งบนและล่างซึ่งถ้าเรามีตัวส่วน หนึ่งร้อย เข้าไปอาจจะทำให้เราคิดเลขงงๆเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เปรียบเสมือนว่าตัวหารหรือเลขหนึ่งร้อยเนี่ยมันตัดทอนกันไปตั้งแต่ในส่วนของตัวเศษกับตัวส่วนนี้แล้วเรียบร้อยนั่นเอง จากนั้นวิธีการคิดคำนวณก็อันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับว่าใครจะพิจารณาอย่างไรในมุมมองที่ผมนำเสนอคุณครูทุกท่านในที่นี้นะครับผมก็จะใช้ ตัวสูตรคูณแม่ห้านะครับห้า เก้า สี่สิบห้าแล้วก็ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าเห็นว่าสิบเอ็ดกับยี่สิบสองเนี่ยสามารถตัดทอนกันได้อีกก็คือตัดทอนกันได้สองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้างบนจะเป็นสองก็เอาไปคูณกับเก้าซะคำตอบออกมานะครับก็จะกลายเป็นเลขสิบแปดเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสวยๆยิ้มใสๆเอาคะแนนมาฟาดหน้าฉันได้เลย <laughs> ใช่ไหมคุณครูครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับตอบสิบแปดคนในช้อยข้อขอไข่นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าเนื้อหาแบบนี้นะครับบางปีจริงๆก็ออกไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็หวังว่าทุกคนจะทำคะแนนได้ดีขอเป็นกำลังใจให้นะครับยังไงใครประสบความสำเร็จแล้วยังไงฝากกลับมาคอมเมนต์นะครับกลับมารีวิวให้กันที่ใต้คอมเมนต์จะขอบคุณมากเลยวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ